感覚的衝動で叫んでいたんだ。君がどこかに消えてしまう、そんな気がした。会いたいよ。
นะโอเคริ私ฮิโรมิเดส Crazy Infinity Game สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Don't Starve เป็นภาคเสริมนะครับ ภาคอ่าชิชิปชิปเวเวเวกมั้งอ่าประมาณนั้นนะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นเอ่อก็เกมนี้ผมซื้อมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสที่จะเล่นมากนัก แล้วก็จะก่อนหน้านี้ก็ <laughs> เล่นมาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะเอ่อตอนนั้นเล่นอัดด้วยนะ แต่ไฟล์เดินหาย เซ็งมากเลย อืม เป็นอะไรที่เซ็งมากอ่ะคราวนี้ก็จะจะจะเล่นใหม่เนาะ ก็หยิบเกมนี้มาเล่นก็เลย โอเค ไม่มีอะไรมากก็นะครับ ก็จะเล่น เพราะว่าก็รู้นู่นนะว่ามีคนแคสหลายคนแล้วล่ะ แต่ก็ก็ผมชอบเกมนี้โดยส่วนตัวนะ ชอบเกมนี้มาก เพราะเป็นเกมนี้เป็นเกมที่มันเล่นได้เรื่อยๆอะนะ โอเค นี่เป็นถ้าอยากสนใจเซฟมันเนาะ การเก่าๆที่เล่นกันมา ก็ก็บางก็ให้ติ๊กตัวนี้ออกด้วยติ๊กตัวนี้นะครับเพื่อจะเล่นภาคชิปเวอร์เวกนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครนิดนึงเอ่อเอาใครดีอะก็ผมโหลดมาหลายหลายคนเลยนะโหลด mod มาหลาย mod อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บอร์ดเอ้ย <laughs> บอร์ดคืออะไร <laughs> เกี่ยวอะไรท่านเนอะก็ไปติดอ่าเรียกสมัครเอ่อติดตั้ง mod เนาะมาหลายหลายชิ้นเหมือนกันก็ก็ที่ติดตั้งก็จะมีตัวละครกับแผนที่นะโอเคเอ่อเอาเนี่ยชิชิโร่โอโอเคชิโร่จุดศูนย์จุดไอสองจุดศูนย์นะอ่าอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเพเพตตี้อีสไอหรือเปล่าวะอักอะไรอย่างเนี่ยอันนี้เป็นมามาภาษาอะไรวะเนี่ยฮะใครใครที่อธิบายผมนิดนึงภาษาอะไรฝรั่งเศสเหรอเออแต่นี่มามาโยยเออมาน่าจะเออมามาโยยมาโยยใช่ใช่จำได้จากจากอ่าบาเคโมโนกาตารินะตอนตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยไปดูกันเองนะ <laughs> ก็จะไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวแต่ตัวละครนี้น่ารักนะคะ <laughs> แล้วก็เอองั้นเออก็เชื่อเนี่ย บ บูบรูม บูมอะไรสักอย่างไม่อ่านไม่ออก นี่ชื่อยู เอยะ เอ่อ ยิ ยอะไรสักอย่างไม่รู้ไอ้มีมีอะไรเนี่ย R G R G B คืออะไรวะ F R skill เหรอ โอ้โหมี skill ซะด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคก็ ก็อยากจะลองมันดูโอเค งั้น เล่น ยิ เอ่อ ยะยายูเหรอไม่แน่ใจ ข้ามอะไร Y I Y U เอายิยูก็ไม่ได้ ถ้าถ้า ถ้าชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นอาจจะออกมิยูไม่ดีกว่าโอเคช่างกันโอเคก็จะเล่นน้องน้อง น้องน้องโงยดีหรือว่าจะเล่น เอ่อ สาวท่าทางห้าวๆคนนี้เดีย ก็ถ้าจะเป็นสไตล์ผมใช่ไหมผมก็จะเล่น อยากจะลองเนี่ยไอ อาร์ จี วี บี เนี่ยคือตัวนี้อ่ะอัพมาใหม่คือของรุ่นนี้อ่าของ U U U อะไรสักอย่างเนี่ย ก็เพิ่งอัพมาใหม่ก็ผมยังไม่ได้ลองเล่นโอเค ก็โอเค apply apply โอ้น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลย เฮ้ยอัดยังวะ อ๋ออัดอยู่อัดอยู่โอ้ยดูยังไม่ได้อัดเนี่ย โอเคเอ่อ world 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 นี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกัน โอเคก็ปกติมันเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่าทำไมอยู่ๆเปลี่ยนได้มาได้ขึ้นมาวะโอเคช่างเถอะโอเคกด start กันเลยดีกว่า โอ้โอ้มาแล้วมา ว้ายน่ารักค่ะเออเอาเดี๋ยวได้ ลืมลืมวิธีเล่นหมดแล้ว นี่ผมลืมวิธีเล่นไปหมดแล้วนะอ่าโอเคเดินปกติเอ่อ อ๋ออ๋อเดี๋ยวใช้จอยได้นี่หว่าแต่ไม่ใช้จอย เล่นเคยเคยใช้จอยเล่นน่ะเล่นยาก สมควรเลย โอเคมาถึงก็จะต้องเก็บทรัพยากรให้ได้มากที่สุดโอ้อันนี้เผื่อใช้เผื่อได้ใช้ โอเคพยายามรีบเก็บทรัพยากรมาให้มากที่สุด รู้สึกกด R มีอะไร
聖なる大地の響きよ。
โอ้ กด Z มีอะไรใช่ไหมอ๋อ เมื่อกี้กดตัวกดตัว R ครับโอ้โหมีอะไรวะ ฟังไม่ทันด้วย อืม โอเคใช้จอยดีกว่าเออไหนไหนก็ได้ไหนอ่าใช้จอยนี่ผมใช้จอยนะใช้จอยเล่นอยู่นะนะอ่า อ่าเก็บใช้ O R O เก็บ อ่าเอาอ่า อ๋ออ่า แล้วเป็นมุมกล้องยังไง อ่าอ๋อ ใช้ตัวคลิก L L R ช่างเถอะ อ่าโอเคเก็บเก็บเก็บของให้มากที่สุดก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเล่นนะ <laughs> อ่า แต่ว่ากด R อะไรกดไม่ได้แสดงว่าถ้าใช้นี่ต้องกด R ดิ
聖なる大地の響きよ。聖なる大地の響きよ。
อ๋อเสียค่าสมองด้วยโอ้ยอย่าเล่นเยอะ เล่นเยอะไม่ดีเออแล้วจะมีตัว G ใช่ไหม G ทำอะไรอะไรอ๋อต้องเลเวล เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้มันมีเลเวลตั้งแต่เมื่อไหร่ เออเออวันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เกมนี้มันมีเลเวลตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่ อ่าคราฟอะไรยังไม่ได้เลยใช่ไหม อ่าโอเคพยายามรีบไปเก็บก่อนดีกว่า อ่าโคมไฟ ตอนนี้คราฟได้แค่นี้ อ่าโอเคไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่มีอ๋อไม่ใช่ค่าสมองผิดค่าค่าความหิวนะเสียค่าความหิวได้ดูดูยังไงเป็นสมองวะกู เออ ตึบ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพยายามหาอะไรกินด้วยต้องพยายามหาอะไรกิน โอเคมี อ่ามีอ่ะค่อยกันนะ อ่าตัวกดตัวนี้เป็นกะอ่าอ่าฮะอ่า ฟินเหรออ่าใช่ฟิน อ่ามีฟินอ่าใช่สิเพิ่มอีกสองโอเคสบายละ อ่าสบายไปปลอดหนึ่งนะเรื่องการคราฟ ไอ้ยตัวเพียงกินได้นี่หว่าเออลืมไปเลยว่าเคยมีครับเอ้ยมีเขียว อ่าแต่เดี๋ยวเออเดี๋ยวนี้เก็บพยายามเก็บฟินให้เยอะก่อนเดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เฮ้ยไม่ใช่กดนี่ อ่าครับขวานมาก่อนอ่า โอเค ตัดไม้ไอ้ตัดต้นมะพร้าว รู้สึกถ้าจำไม่ผิด เอ่อมอดนี้คนญี่ปุ่นสร้างหรือเปล่าวะ ผมคิดผมคิดเองนะผมไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะพูดตามตรง เอ่อทางภาคเสริมเนี่ยอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นทำก็ได้นะฮะ เพราะเพราะจากจากที่ดูมันมีไม้ไผ่อะไรด้วยไง แต่พูดถึงไม้ไม้ไผ่ทุกมันก็มีแทบทุกภูมิภาคเนาะก็คงคิดไปเองอย่างเดียวนะก็คงงั้นนะ อ่าโอเคแต่ อืมโอเคตัดไม้เถอะ <laughs> อืมเออ ตัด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  เออ อ่าเห็นสั่นๆแน่มีงูนะนี่ไงอ่ะ อ่ะโอ้ยเอ้าเฮ้ยตีไม่ได้อ่ะเอ้าตีไม่ได้อ่ะเอ้าทำไงอ่ะตีกดตัวอะไร เอ่อตีกดตัวอะไรเอ้ยไม่ได้ อ๋ออ๋อใช้ใช้ไอ้สี่เหลี่ยม อ่ะ เอ้ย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  เออ ไม่ได้ดัก วายโอ้โหยอุ้ยอันอันนี้ขอบายก่อนได้ไหมโอ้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 เจ็บเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้โอ้ยทำไมวิ่งไม่ทันเลยวะ ทำไมกันนะ อ่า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 ไม่ได้แดก เฮ้ย เอ้ยอะไรวะได้ หัวใจงูเหรอหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยผิด อ่า อ่าอ่าอ่า อันนี้อ่ะนี่คือ อะไรวะสสตรอสตรอสตรอเบอรี่เออสตรอเบอรี่ เอ้างูงูงูหายเหวเว้ยแม่ง drop สตรอเบอรี่วะ What the ฮะ แล้วทำไมงูถึง drop สตรอเบอรี่ โอเคเดี๋ยว craft ของก่อนอ่า craft pickaxe เอ่อก็เดินใช้ pickaxe เอ่อเอ่อไว้นี่อ่าอันนี้ไว้นี่ เล่นยากกันนะความจริงหรือว่า เพราะเพราะผมมันเลยทำให้มันเล่นยากเองก็ไม่รู้ เออเมาส์เมาส์ใช้ดีๆไม่ใช้อ่ะใช้จอยเล่นอ่ะกระแดะ ไม่ได้กระแดะนะครับพอดีจอยอยู่ข้างมืออะก็ เฮ้ยเฮ้ยคุ้นๆไงเอ้ยใช้จอยได้เหรอวะก็เลยลองเล่นกันแบบใช้จอยไปเลย เออเออนี่เอ้ยเอา อืมตอนนี้งูกำลังเรเอ่อเริงร่าครับ เราก็ต้องพยายามที่จะ คาบของก่อนเดี๋ยวนะ กินได้ไหม ก็ใช้ไง อ่ะอ่ะอ่ะฮะ อ่าอ่ากำจะขึ้นได้เป็นอ๋อนี่อ๋อนี่ไง อ่าอีเอาอีเอาไม่ได้เหรอ อ่าดรอปอ่ะอ่านี่ตีนี่ อ่า อ่าเอาไงก็คาบของไปก่อนแล้วกัน เอากล่องไฟก่อน กล่องไฟ อ่าฮะ มาเคลียร์ก่อนไอ้โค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 นัท อ่า เฮ้ยกินได้ไม่ใช่เหรอเฮ้ยยังไงวะ จำได้ยังยังกินอยู่ก่อนนั้นเอิ้นกินอยู่ก่อนนั้นเนี่ยเออ อ่ายังไงอ่ะ อ่า อันถ้าถ้ากินไม่ได้ก็ทิ้งไปเถอะทิ้งไง อ่า เอ้ากดผิดอีกโอ้ยกดผิด กดนี่อ่านี่เสร็จแล้วก็ เฮ้ยทิ้งไง ทิ้งไงวะ อ่าอ่าฮะอ๋ออ๋อกด เบอร์หนึ่งใช่ไหมโอเค เออครับต้องครับอะไรอีกอะ อ่าโอ้ยเย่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  ดับไฟไม่ได้ดับไฟดับไฟไอ้เชี่ย อืม เล่นกูละอืมดับไปเถอะไม่ต้องใช้ โอ้อาหารตู เอ้ย กินไม่ได้ไม่ได้เอ้ย กูใช้ไง กินไม่ได้ใช่ไหมโอเค งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ขาบของก่อนขาบของ อ่าขาบไอ้นี่เอ่อต้องใช้ มีอะไรที่คาบได้วะ ทางสวนนี้มีที่จับ ใช่ไหม กำของเต็มลืม อ่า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 ฮะ อันนี้ใช่คุกคุก เล่นยากกว่าที่คิดว่ะ เอาก็ผิด อันนี้ อ่าอันนี้เป็นแผนที่ เอ้ยพอเอื้อนกับเมาส์เนี่ยดีสุดอะเออ อ้าวกำ เฮ้ยเออเออเออได้ได้ เอา เอา เออโอเคเดี๋ยวตัดแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เออรอรอถึงเช้าก็ได้เออ เช้าก่อนเดี๋ยวค่อยตัด ใช้ เฮ้ยใช้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเล่นแกไม่เป็นเนี่ยเฮ้ย ทำยังไงอะ อีทก็ยัง ยังหาอะไรกินไม่ได้เนี่ยเอ้ยยังกินไม่ได้ยังเฮ้ยเอ้ยหมายความว่าไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว อ่าฮะอ่าฮะ แล้วก็ก็กินอ่ะจะกินอ่ะได้ละ อ๋อ เข้าใจละ เออ เข้าใจที แล้วก็อีก อ่า เข้าใจกันแล้วครับท่าน ผู้ชมที่เขาท่านผู้ชมที่รัก อ่า นี่ อ่า เข้าใจแล้วว่า ไอ้มะพร้าวอ่ะกินได้ แต่ผมไม่รู้วิธีตัวกดนี่เอง เข้าใจละ เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัดใหม่ไปเลย ไปถนน ตัดใหม่ <laughs> What ไม่หา มึงไม่หาพาเครียดซะจริงๆนะฮะ กับนาย Hiro คุงคนนี้ <laughs> เออโอเคตัด โจะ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  โจะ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 โอ้ยเชี่ย อื้อหือ ง่ายเลือดกูนักหนาวะเนี่ยเฮ้ย อ่า โอเค เดี๋ยวเลื่อนไป อ่า ก็กิน อ้าว ปลูก what the เอ้า เอาเออ drop ก็ได้วะ เออ เดี๋ยว เออเออเออเลือดจะหมด เลือดจะหมด เอ้ย ไม่ ไม่หิวผิด โอ้ย อ่า อันนี้ได้ป่าวะ เอ้ย เดี๋ยวกดนี้ กดนี่ มานี่ นี่ อ่ะฮะ แล้วก็นี่มานี่ อ่า อัน นี้ drop ไป drop ไปสองอันแล้ว ก็ เอ้า อ๋อ เข้าใจกันนะอ่ะ แล้วก็กินไง อ่า กินต่อ งั้นนะกินเลยงั้น เออ เพิ่มเลือดด้วย อ่า ดีไป นึกไม่ไปนึกคิดว่าไม่มีประโยชน์ในเวรกรรมนี้ โชคดีผมไหวพริบดี <laughs> ไม่ ไม่เกี่ยว ไม่มั่วเอา ไม่ได้เกี่ยวไหวพงไหวพริบเลย มั่วอย่างเดียวแกเออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามกินก่อนให้มันเต็มก่อน พยายามให้มันเยอะๆ จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่อง ทีหลังนะ โอเค เอ้ย เจออีกอะจะมะพร้าว มะพร้าว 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 อ่า อ่า เอ้ย โอ้โห ตกใจ <laughs> ตกใจ เออ แต่ถือเล่นยากกว่า กว่า กว่านะ อ่า สำหรับใช้จอยเนี่ย แต่มันค่อนข้างลื่นกว่า ในจุดๆ อ่า ในการเดินในพวกนี้ผมขอยอมรับว่ามันลื่นกว่าจริงๆ แต่เรื่องการใช้งานของไอ้พวกนี้จะยากกว่านะ ก็ ปืน เอ้ย ไม่ไม่ เดี๋ยวก็วิ่ง เหมือนไอ้กระต่ายอีกอะ เออ พยายามตัดไอ้มะพร้าวเนี่ยผมผมจะตัดแต่มะพร้าวเนี่ยเก็บมะพร้าวกินก่อน อ่าโอเค เดี๋ยว drop ไปก่อน เพื่อที่จะ ตัดไม่ได้อ่าพอไอเซียตัดไอ้นี้ไม่ได้จริง อ่า ตัดตัดตัด เออ งดงามค่ะ อ่า อ่าอันนี้เก็บนี่ เก็บ เก็บนี่อ่ะ ชิวๆอ่ะค่ะอ่ะฮะ ชิวจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ โคตรชิวอ่ะเดี๋ยวตัดต้นไผ่ก่อน อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้ย อื้อหือเริ่มชินเริ่มชิน ชินชินอ่า ไม่ drop หายกูเลย เอ้ยอ่าโอเคตัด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 อ่าเก็บต้นไผ่เนาะผมจำได้ว่าต้นไผ่เนี่ยเอาไว้สร้างเรือ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะเออถ้าจำไม่ผิดแบบตรงๆคือจำไม่ได้จริงเดี๋ยวค่อยไปดูในตารางตารางคราฟอะเออ เออโอ้ยโอ้ยอ่าโอเคกว่าจะเก็บได้เก็บยากมาก อ่าอ่าอ่าชึบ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 อ่าพยายามเก็บทรัพยากรไว้ครับ เพราะว่าเราต้องใช้อ่ากินด้วยเอ่อดูดูให้ดี ผมไม่อยากพลาดเหมือนก่อนหน้านี้แฮะ เอ่อรู้สึกจะตอนเล่น อ่าอะไรวะ อ๋อเออไม่ได้อัดนี่ว่าไฟล์มันหายลืมไป เออ แต่เสียดายเหมือนกันนะว่ามันเพิ่มน้อยเหมือนกันไอเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ what the what is this this is เอ่ออะไร อ้าวไม่บอกกูอีก อ้าวอ๋อ <laughs> กูตีมันใหม่วะ เออ เดี๋ยวนะเอ่อ ขวานไปไหนวะ อ่านี่ไง ขวานชึบ ตีมันตายขึ้นมาโอ้โอ้โอ้อุ้ยตกใจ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  โอ้ยอืมอืม อ้าวกด R กด R ดิเอาให้กดไม่ได้อ๋อค่าอาหารไม่มีแบบนี้นี่เองจะเอออ้าวมากำมาแงก็ตามพวกมาอีก เออเออเออทิ้งอันนี้ก่อนดับอันนี้เอาก่อนอันนี้น่าจะเป็นของเราใช่ไหม อ่าเพื่ออะไรวะ เออโอเคเก็บเถอะเออเก็บไว้เผื่อได้ใช้ อ้าว อ่ะ กินแป๊บเออ เออเออเอาไงต่อ ตัดสิคะตัดไม้สิคะ ตัดไม้สิคะ สวยซ้ำสวยซ้อนเฮ้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวขวา เล่นก็ยากอยู่แล้ว ยังจะสวยซ้ำสวยซ้อนอีกอืม อืม อืม ดับ อ่าอันอันนี้ไง ไอ้ชิกดผิด อืม เอามันอ้าย โอเค โอเคโอ้ย โอ้โห ทำมึงกันได้นะแก